สวัสดีครับ จ่าดำเกิงครับ เอาข้าวผัดปูจานหนึ่งแล้วก็ โค้กเย็นๆขวดหนึ่งครับ
ได้เลยได้เลย
เจ๊เอ๋ข้าวมันไก่หนึ่งกล่องกับ
ถ้าจะสั่งโค้กต้องสั่งร้านจ่าดำเกิงนะจ๊ะ
ไม่ใช่ จิ๊ดแค่จะส่งใจ ให้พี่คนนั้น
โอ๊ยจี๊ดเจ๊แล้วปวดใจกับสเปคจี๊ดมากเลยนะนี่พูดก็พูดเลยนะเจ๊ขี้เหร่จะตายเจ๊ยังไม่เอามันเลยนะน่ะ
ก็จี๊ดชอบของจี๊ดนี่เจ๊เอ๋ถ้าข้าวเสร็จแล้วเอาไปส่งพี่รูปหล่อโต๊ะนู้นด้วยนะจ๊ะ
รูปหล่อ
รูปหล่อจ๊ะสั่งข้าวให้แล้วนะจ๊ะ
โอ๊ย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  โอ๊ย นี่พอแล้ว ขอทีเถอะ
หัวหลุดน้อง โอ้แล้วไปตีหัวเขาแบบนั้นได้ไงอ่ะ
ก็เขานะเบรกเบรกเบรกให้หน้าอกส้มโอเนี่ยไปกระแทกหลังเขาตลอดเวลาเลยอ่ะ
โอ้โหนี่มานี่เลย
นี่
นี่
ใช้หมดแล้วหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
มันจะรุนแรงเขามากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
โอ้โหรุนแรงเหรอแค่นี้มันยังน้อยไปนะจ่าก็ไอเนี่ยมันลวนลามส้มโอ
อย่างนั้นกระทืบมันเลย
อย่าทำวุฒนะ นี่วุฒเองอะ
นี่แกดีหรือแกบ้าเนี่ยฮะทำไมคนที่ไหนว่าใส่หมวกกันน็อกสองใบ
อันนี้หัว
ถอดแล้ว อะไรของแกเนี่ย อะไร
นี่ แกมาขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ก็วุฒิอยากหาจ็อบพิเศษทำนะครับจ่า
วุฒิ
ครับ
ไอ้รับจ็อบแต่ฉันไม่ว่าอะไรนะ นี่แกตั้งใจมาลวนลามส้มโอลูกสาวฉันใช่ไหม
โอ้ไม่ใช่ครับจ่าไม่ใช่ครับนี่วุฒิไม่ได้ตั้งใจนะครับวุฒิขับไปขับไปแล้วมันเผลอลืมนึกไปว่าคนซ้อนท้ายนะเป็นส้มโอครับจ่า
โอ้โหนี่เผลอนี่แสดงว่ากับผู้หญิงคนอื่นตั้งใจใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ใช่ครับใจจริงๆไม่มีอย่างนั้นเลยครับโอ้โหนี่วุฒิไม่เกี่ยววุฒิไม่รู้วุฒิไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห ไปไหนไอ้กระหัง ฮะจะไปไหน
นี่ของฉันพังหมด
วุฒิก็แกล้งทำตลกตลกให้ขำกันนะครับ ไม่ขำกันเลยเหรอ วุฒิก็บอกแล้วไงวุฒิไม่ได้ตั้งใจอ่ะและอีกอย่างนะวุฒิเป็นคนขับรถเร็วพอขับรถเร็วเวลาเบรกเนี่ยมันก็ต้องเบรกแรงเป็นธรรมดานะครับ
นี่ยังจะแถอีกเหรอ บ้ากามอย่างเงี้ยจับไปเลยครับหมวดรัน
จับไปก็ไม่สำนึกหรอกค่ะคนแบบนี้นะคะต้องเจอกับตัวเองที่พี่วุฒิชอบขับรถเร็วใช่ไหมคะเดี๋ยวรันจะทำให้รู้ค่ะว่าการขับรถเร็วจริงๆแล้วมันเป็นยังไงจะดำเกิงพี่ชัยคะช่วยจับพี่วุฒิค่ะ
อ้าวไป
ใส่พวกกันนะ
มานี่เลย
นะชัย
พวกกันจะส่งให้
จ้า
เอาละ ไปหนึ่ง สอง สาม
หัวเตียนปังแล้ว
ยงสูงสูง จับไปดิ
ไม่เอาอ่ะวุฒิไม่ไปอ่ะ
จับแน่นๆนะคะพี่วุฒิ
ตอนแรกก็นึกว่าจะน่ากลัวนี่เร็วได้แค่นี้เองเหรอครับเนี่ย <laughs> แบบนี้ก็สบายสิครับ <laughs> คิดซะว่านั่งรถตากอากาศสักวันก็แล้วกัน
ยังค่ะเมื่อกี้รันแค่ทำความคุ้นเคยกับรถ แต่ตอนนี้ พี่วุฒิเกาะแน่นๆนะคะ
หมวดทำอะไรอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยมาเอาครับคุณกลัวโอ๊ยปะตอยจะเข้าไปทำไมในตลาดนะตลาด ปวดแทงผัก โอ๊ย โอ๊ยมาแล้วปวด แทงผลไม้ เบา หมวด แทงไข่ ปวด โอ๊ยกลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วหมวด เล่าไงเล่าไง โอ๊ยหมวด ระวังสะพานสะพาน
หมวดรันครับ
ฮะ
ถามที่จริงนะครับพาไอ้ตัวกินไก่ไปลุยอะไรมาครับเนี่ย ทำไมสภาพเหมือนปลาไหลชัยถังขยะยังไงไม่รู้
รันก็แค่พาพี่วุฒิเขาไปขี่รถเล่นตามภาษาคนชอบความเร็วอะค่ะ ใช่ไหมคะพี่วุฒิ
วุฒิจะไม่ขอพูดอะไรวุฒิจะไม่บาย
นี่เทียบกับนกแก้วเธอทำเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
พ่อว่าไม่เกินไปโลกอย่างเงี้ย ไอ้พวกผู้ชายที่ชอบลวนลามผู้หญิงอะนะ นี่ยังโดนน้อยไปด้วยซ้ำ <laughs> นี่ถ้าเป็นพ่อนะพ่อจะจับไอ้วุฒิผูกกับบั้งไฟแล้วก็จุดไฟส่งมันไปอยู่ดาวแม่ของมันนู่นแหละ
อย่าทำเขาเลยอ่ะตอนแรกเขาก็ตั้งใจว่าจะรับจ็อบขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรอ่ะแต่พอเบรกไปเบรกมาแล้วมันเพลิน
นี่ทีนี้ก็สำนึกหรือยังคะพี่วุฒิคนเรานะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ก็ควรที่จะซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเอง ไม่ใช่เอาอาชีพตัวเองมาบังหน้า แล้วก็ทำอะไรหื่นกามแบบเนี้ยมันไม่มีทางเจริญหรอกค่ะ พูดแล้วก็ขึ้น อยากไปอีกสักรอบไหมคะ
อยาก
อุ้ยอยากไปอีกรอบเหรอคะ
ไม่ได้อยากไปอ่ะแต่อยากอ้วกอ่ะ
ฉันไม่ได้ด่าแกสักคำหนึ่งเลยทำไมหวยมาออกที่ฉันเนี่ย โอ้โห